สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะพามารู้จักไอตัวเวนจูรี่
ครับ
นะครับ
เวนจูรี่คืออะไรครับ
คือตัวที่มันดูดปุ๋ยในชุดระบบไอ้ก่อนอื่นเนี่ยผมอยากให้ภาพดูภาพรวมๆก่อนลองเดินถอยออกไปที่กล้อง ให้เห็นภาพรวมก่อนนะ ตั้งแต่ ปั๊มที่ขึ้นมานะครับปั๊มที่ขึ้นมาก็มี check valve มี air valve มีกองเกษตรนะครับมีแบ่งโซน นะ ก็นี่คือภาพรวมก่อนนะครับ ให้เห็นภาพรวมก่อน
ครับ
ทีเนี้ย พอเห็นภาพรวมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราเข้ามาดูใกล้ๆเปิดเข้ามานะครับตรงเนี้ยนะครับ ตัวเวนจูรี่เนี่ย หลักการมันเนี่ยมันคือ ทำไงมันถึงจะมีแรงดูดนะทำไมต้องมีวาล์วคอมตัวนี้
มันจะเป็นคอคอด
คอคอด
ใช่ก็คือว่า จาก ตัว1นิ้วนะครับตรงเนี้ย ให้มันจะลดเหลือ
จะลดเล็กลงเนาะ
เล็กลงนะครับเพื่อให้เกิดแรงดูดนะครับ
แต่ระหว่างที่เราจะให้มันดูดเราก็อาจจะต้องหรี่วาล์วเมนลง
เราก็จะต้องมีวาล์ว
นิดนึง
main ด้วยนะครับ วาล์ว main เราก็จะต้องหรี่ลงเพื่อให้น้ำมันมาทางนี้ได้มากขึ้นนะครับผมแต่ถ้าจะใช้ตัวนี้อย่างเดียวน้ำก็น้อยมากนะครับแต่มันต้องใช้ควบคู่กันไปจากตัว main นะครับกับตัวเวนจูรี่นะครับ
โอเค ทีนี้ลองเปิดวาล์วให้หน่อยโคเดินไปเปิดวาล์วตรงนู้นนะแป๊บนึง เดี๋ยวเปิดปั๊มให้ดูนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เราเปิดปั๊ม <laughs> โอเค น้ำแรงครับ
นี่เปิดแล้ว
เปิดน้ำมาแล้วใช่ไหม
เปิดน้ำไปแล้วนะครับทีนี้วิธีการใช้นะครับตอนนี้คือน้ำเนี่ยมันวิ่งมาท่อเมนหลักนะครับวิธีการใช้เวนจูรี่เนี่ยเราก็จะต้องมีหรี่ท่อเมนหลักลงนะประมาณครึ่งหนึ่งค่อยๆหรี่นะครับ
หลีตรงนี้ใช่ไหม
ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วตัวเนี้ยเราก็ เวนจูรี่เนี่ยเราก็ค่อยๆเปิดนะครับผม ประมาณนี้ น้ำขึ้นไปแล้วอันนี้คือน้ำขึ้นไป
เห็นไหม มันก็ขึ้นไปเลยแค่นี้เอง ง่ายเนาะ ต่อให้น้ำมันสกปรกมันก็จะมีตะแกรงอยู่นะ
มีกรองอยู่
มีกรองตะแกรงอยู่ เห็นไหมถ้าเรายกขึ้นมันก็จะเป็นลมไปนะ แล้วเมื่อเราจุ่มน้ำลงนิดนึง มันก็จะดูดไป จะเป็นปุ๋ยก็ได้เป็นจุลินทรีย์เป็นอะไรก็ได้นะเนี่ย เห็นนะครับมันก็ดูดง่ายๆถ้าสมมติจะปิดก็ปิดตรงนี้ได้นะ
คือหรี่ คือกำหนดการดูดอันนี้จะไม่ได้ปิดสุดนะมันแค่จะหรี่การดูดให้ช้าลงจะมากขึ้นความเข้มข้นก็อยู่ที่เราผสมปุ๋ย
นี่เหรอ ก็เลย มีการดูด
ถ้าเราเจือจางเราก็ดูดไปแรงๆแต่ถ้าปุ๋ยเราเข้มข้นเราก็หรี่ลงให้มันดูดไปช้าๆใช่ครับผม
ให้ดูดช้าลง เป็นเบอร์มันเนาะ
ใช่เป็นเบอร์
เดี๋ยวทำไปสักพักก็รู้เองอ่ะ
ทีนี้มันจะมีปัญหานะบางคนเนี่ยมันเจอบ่อย เวนจูรี่เปิดแล้วเวนจูรี่ดูดไม่ขึ้น
ดูดไม่ขึ้น
มันมีเคส มันประมาณว่าเวลาที่เราเปิดเวนจูรี่ใช้งานเนี่ย เขา
เปิดแรงเกิน
เปิดแรง เปิดทันที พอเปิดทันทีเสร็จปุ๊บเนี่ย อันนี้น้ำมันเต็มระบบแล้วมันก็เลยไม่ค่อยอะไรเดี๋ยวลองให้มันดูดอากาศดูครับ โอเคประมาณนี้ อันนี้
คือกำลังจะบอกว่ามันมีลูก
ใช่แล้วติด
มีลูกสปริงอยู่เนาะ
คือบางทีเนี่ยไอตรงเนี้ยเปิดปุ๊บแล้วยังไม่ได้เปิดปั๊มแล้วเรามาเปิดตรงนี้เลยแล้วน้ำมันกระแทกมา
เดี๋ยวผมเปิดให้ดูแล้วกัน
ครับ
ว่าในเวนจูรี่มันมีอะไรนะครับตรงคอมันเนี่ยมันก็จะมีกันย้อนนะจริงๆมันจะเป็นเหมือนวาล์วกันย้อนนะผม
ใช่มันเป็นกันย้อนแต่กันย้อนเล็กๆนะครับมันจะ
ที่โป้กำลังจะบอกเมื่อกี้ก็คือ
ตรงนี้ต้องระวังดีๆนะ
มันจะมีลูกยาง
มันจะมีลูกยางหนึ่งตัวนะครับแล้วก็มี ลูกบอลและก็สปริงนะครับอะไหล่มัน ตรงเนี้ยห้ามหาย
เพราะบางทีเปิดแรงๆไงไอ้ลูกปืนมันกระเด็นออกมา เนี่ยออกมาแล้วเนี่ย
ได้ยังครับ
ได้แล้วได้แล้ว มันจะมีอุปกรณ์ก็แค่นี้แหละ
3อย่างนะครับแต่ถ้าขาดไปก็คือทำงานไม่ได้เลย
ตกน้ำเนาะมีสปริงนะครับแล้วก็ลูกบอล
ใช่ครับ
แล้วก็ยางอุด
ไอสปริงเนี่ยมันทำหน้าที่ กดลูกบอลนะครับ กดลูกบอลลงให้มาชนกับตัวนี้
หลักการมันก็คือเป็นเหมือนเช็ควาล์วแหละอ่ะ
ใช่เป็นเช็ควาล์วทีเนี้ย
โอ้ยไปแล้ว อยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอกดีไม่ตกลงถังโอเคเอามานี่ถือ
ทีนี้ หลักการเนี่ยสมมุติว่าถ้าเราแบบว่ายังไม่เปิดปั๊มแล้วมาเปิดตัวนี้ไว้เลยแล้วน้ำมันกระแทกมา
ลูกยาง
น้ำมันกระแทกมาลูกยางมันจะลงมาข้างล่าง เวลาที่มันดูดเนี่ยมันก็กลับกันมันดูดไม่ขึ้นนะครับอันนี้คือสาเหตุที่ว่าเวนจูรี่ดูดไม่ขึ้น
มันกลับด้านกัน
มันกลับด้านกัน โอเคเดี๋ยวหาอะไรก่อนครับ
สปริงหายเอ้าไอ้เชี่ยตกน้ำก่อน ได้คว้าทัน มือเร็ว นี่นะ3ตัวตัวเนี้ย
วิธีการใส่
วิธีการใส่
ยังไงใส่สปริงเข้าไปก่อนเดี๋ยวปิดก่อนครับน้ำมันไหล
ปิดน้ำก่อนปิดน้ำก่อน
อันนี้ปิดก็ต้องปิดทั้งคู่นะ
อันนี้มันเป็นเกียร์เทปพันเกลียวเฉยๆนะอย่าเป็นงง ก็แค่ใส่สปริงเข้าไปนะครับมันจริงๆมันจะเป็นกระบอกบังคับอยู่แล้วบังคับไว้
เห็นไหมถ้าถ่ายไปเห็นไหม
ถ่ายจะถ่ายแล้วอยากถ่ายก็ถ่าย
ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า
เห็นดอก เห็นอะไรดอก
มันมืดๆเนาะ
มันมืดๆอ่ะ ก็ใส่สปริงเข้าไป
ใส่สปริงเข้าไปก่อน แล้วก็ใส่ไข่มุกเข้าไปตาม
ไข่มุก
อันนี้ต้องระวังนะว่าบางทีสปริงมันหลุดออกมาคืนได้
แล้วก็เอาลูกยางเนี่ยเห็นไหมมันเด้งได้จึ้ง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 แล้วก็ลูกยางปิดลูกยางมีด้านไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีเนาะ
ลูกยางไม่มีด้าน
ไอ้ปกติตัวนี้เราไม่ได้ถอดหรอกนะบอกไว้ก่อน
เรา
ปกติมันก็ไม่ได้เป็นไรหรอก
ไม่เป็นไรแต่เราบอกว่ามัน
แค่ถอดให้ดู
อาจจะมีปัญหานี้เกิดขึ้นมา
แค่นี้เอง นะครับมันเป็นเช็ควาล์วพูดง่ายๆอ่ะเดี๋ยวนี้สายอยู่ไหนวะ
สายยาง <laughs> สายยางจมครับ
อยู่บอกว่าอยู่ในนี่
สายยางจมครับ
อันยกมือจกขึ้นมา อ่ะมือ อุปกรณ์ตัวนี้ก็มีแค่นี้นะ
วิธีการใส่ก็ ใส่เข้ามาแล้วก็หมุนได้เลยนะครับให้โดนเกลียวนะอย่าให้ปีนเกลียว
จริงๆไม่ต้องพันมันก็อยู่นะเพราะมันเป็นลูกยาง
ใช่ครับ
แค่ขันไปชนมันก็จบแล้ว
ก็เอาตึงๆนะไม่ให้แน่นมากนะครับ
โอเค ลองเปิดปั๊มดูดิเต๋า
แค่นี้แหละครับ ทีนี้เดี๋ยวลองดูนะแบบเราเปิดไว้เลยนะ เราเปิดไว้เลยว่ามันจะดูดขึ้นไหมก่อนที่จะเปิดปั๊มนะครับ
เครื่องมือมันบอก
เปิด บิดซ้ายครับ
ปิดซ้ายเลย
ได้อันนี้ได้อันนี้ได้
ดูดเลยนะ
เพราะบางทีมันไปเจอปั๊มแรงๆอ่ะมันดูดไม่ขึ้นใช่
พุ่งเลยนะ แรงกระแทกครับ water hammer ของน้ำ
ดูได้ไหม
ออกว่ะ
ไม่ดูดแล้ว
อันนี้ไม่ดูดแล้วนะ
เห็นไหม
เห็นไหม ไม่ดูดแล้วนะ
นี่คือน่า จะโดนแรงกระแทกแล้ว
กอง ออกกอง
การที่เราเปิดวาล์ว
ทีนี้
ออกอะไรนู่น
เลยทันทีอ่ะ
เดี๋ยวลองดูว่าจะเป็นยังไง
เดี๋ยวลองดูนะครับลองดูนะครับ
ออกกอง
แรงดันเยอะ
อันนู้น อืม
เดี๋ยวนะ
แรงดันเยอะระวัง
มันจะเป็นลูกปืนไอ้ลูกไข่มุกมันจะเด้งออกมาไหมเนี่ยเห็นไหม คือเหมือนมันจะเด้งออกมาหลุดไงครับ มันเลยดูดไม่ขึ้นเมื่อกี้ ใส่เข้าไปใหม่ จะเทสให้ดูเฉยๆใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่เมื่อกี้จะ test ให้ดูตั้งใจ test นะครับ
ตั้งใจเปิดคาไว้ใช่ไหมจริงๆมันไม่ต้องเปิดคาไว้นะ
มันต้องรันปั๊มไปก่อนนะครับแล้วก็ค่อยๆเปิดวาล์วเวนจูรี่
มันค่อยๆเปิด ไม่งั้น มันก็จะลูกยางเด้งอันนี้ก็ถอดเข้าถอดออกอย่างนี้นะอย่าไปแปลกใจมันก็แค่นี้แหละครับไม่มีอะไรมาก สำหรับตัวเวนจูรี่นะ ถอดเข้าถอดออกบ่อยๆแล้วก็เก่งอะ ถูกไหม <laughs> เอาจริงไอ้เหี้ยมันต้องไม่ถอดเข้าถอดออกมันจะจำได้ไหมล่ะ โอเค
เห็นไหม
ดีครับแน่นแน่นแน่น ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองเปิดวาล์วพร้อมกันค่อยๆเปิดนะ
ค่อยๆเปิด
เห็นไหมเห็นมันดูดขึ้นไหม
เห็นอยู่ครับขึ้นแล้ว
บางทีถ้าเปิดแรงเกินไปมันก็ตีปึ้งอ่ะไอ้ลูกยางมันจะดิ้นออกมาไง คือกำลังจะบอกว่าเปิดเบาๆนั่นแหละอ่ะ
อันนี้ถ้าเราให้อากาศมันเข้าไปมันมีผลไหม
ก็ไม่น่าจะมีผลอะไรมั้ง
ไม่มีผลใช่ไหม
ก็มันมีแอร์วาล์วเดี๋ยวก็ไล่ออกเองแอร์มันก็ดูดออก
เพราะมันไม่มีผลเพราะมันไม่ใช่ฝั่งดูดของปั๊ม
ใช่มันไม่ใช่ฝั่งดูด
มันไม่ตัดระบบหรอก
ข้าวจุ่มน้ำปุ๊บมันก็ดูดเลยมันง่ายดีนะ แล้วถ้าน้ำหมดทำไงวะ
ก็ ก๊อกน้ำ
โอ้มีก๊อกน้ำด้วย
เติม
เปิดเติมมันจะหมดไหมล่ะทีนี้
แนะนำให้ผสมเป็นถังเนาะ ถังนึงเสร็จ ก็เติมก็ผสมใหม่นะครับอีกเป็นถัง
ไม่ถ้าเขามีถัง 2,000 ลิตรล่ะ
ก็ใช้ได้นะ
ก็ไปต่อท่อตรงก๊อกข้างหลังไปต่อจากถังใหญ่มาเลยนะ
ใช่
แล้วบางทีมีคนถามว่าเอ้าพี่ผมถังเป็น 2,000 ลิตรถังเบ้าอ่ะก็ไปวางข้างนอกก็ต่อท่อมาเข้าถังนี้ก็ได้นะเดี๋ยวน้ำก็ไหลมาเองไง
ใช่ ครับ
แล้วก็เปิดใส่
หรือถ้าดีๆหน่อยมันก็จะมีชุดดูดปุ๋ยต่างหาก
มันก็จะมีหลายแบบอันนี้แค่พูดว่าเวนจูรี่เฉยๆนะ
มีหลายแบบ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของการให้ปุ๋ยทางน้ำ
ใช่จริงๆมันจะมีดูดทางหน้าแปลนก็มีนะหน้าปั๊ม
ใช่ ครับผม
หรือจะดูดอัดเข้าไปก็มีหรือเวนจูรี่ก็มีจริงๆมันมีเยอะมากหรือจะไปใส่ที่หัวกะโหลกก็มีนะมีคนทำดังนั้นเนี่ยว่าคลิปนี้ไม่ได้บอกว่าดีที่สุดนะครับแค่บอกว่ามันเป็นวิธี
ใช่ มีเยอะ ก็ได้ เป็นส่วนหนึ่ง
เป็นส่วนหนึ่งของการให้ปุ๋ยเฉยๆโอเค
ของการให้ปุ๋ยทางน้ำ นะครับแต่กับระบบ
ปิดปั๊มหน่อยโอเค น้ำจริงๆมันก็ไม่ได้ลดแรงดันอะไรลงมากนะครับการที่ใช้เวนจูรี่หลายคนบอกว่าเฮ้ยรีวาล์ว ผมบอกว่าจริงๆมันไม่ได้ลดแรงดันอะไรลงมากเพราะว่าจริงๆปั๊มพวกเนี้ยก็ต้องหรี่อยู่แล้ว
ใช่ครับ
ปั๊มหอยโข่งพวกเนี้ยไม่ใช่ว่าจะต้องเปิดเต็มแม็กจนให้น้ำไปไม่เหลืออะไรเลยนะ
เพราะว่าตัวปั๊มไมโครเนี่ยมันก็จะมีค่า head min ที่ต้องคงเหลือให้กับปั๊ม
ต้องเหลือไม่งั้นปั๊มมันก็จะดังมากเกินเนาะ
นะครับ ใช่
โอเค
ประมาณนี้เนาะ
สำหรับคลิปนี้น่าจะประมาณนี้
มีอะไรเพิ่มเติมไหมไม่น่าจะไม่มีนะครับผมคลิปนี้ก็เป็นประมาณนี้ครับ
ไม่มีอะไรเพิ่มเติมไม่ยาว โอเค สวัสดีครับ